ญาญ่าอุรัสยาอวดภาพเพื่อนสนิทนอกวงการค่ะ ต้องบอกว่าทริปนี้นะแฮปปี้สุดๆนะคะ จากภาพที่นางเอกซุปตาสาวญาญ่าอุรัสยาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมทำเอาอิจฉาไม่น้อยค่ะ ความแซ่บของตัวเองที่โพสต์ภาพให้แฟนคลับได้เห็นเป็นแก๊งที่ใส่ชุดนิสิตจนโตเป็นสาวจนมีครอบครัวกันแล้ว แก๊งนี้น่ารักสุดๆค่ะ จะเป็นอย่างไรกับสาวสวยจุฬามาติดตามรับชมกันค่ะ